ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะกล้องนี้ภาพนิ่งจ้าภาพนิ่งนะคะภาพนิ่ง รูปจ้าภาพนิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ยังเดี๋ยว
Her รักของเราเฮ้ย Her รักของเธอ
อ่ายังไงคะ เมื่อกี้เปิดตัวไป กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณน้ำตาลเหมือนกันนะคะ
Yes.
ค่ะก็เป็น
สรุปคุณแปลงตรงไหนบ้างคะ
ทั้งตัวค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
วันนี้มาทั้งตัวแปลงทั้งตัวเลย
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะ
ท้าทายค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่เราอยากจะให้ คนใน community GL นะคะเปิดรับ เพราะว่าถ้าถามเนื้อเรื่องสำหรับน้ำตาลนะมันเป็นเราเป็นน้ำตาลฟิล์มนั่นแหละที่เล่นแต่ว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นแบบ LGBTQ มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นเรานักแสดงสองคนที่ยังเล่นเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ย
มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างน้ำตาลเพราะว่าในเรื่องคืออ่ะก่อนหน้านี้มันเป็นแบบผู้หญิงเนาะแต่อันเนี้ยคือเราต้องแปลงออกมา
ก็ ค่ะ ใช่คือถ้าด้วยตัวเรื่องอะค่ะก็อโปก็ถือว่าเป็น transgender ที่แปลงเพศทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแต่ว่าใจของอโปเขาก็ยังเป็นแบบเป็นอโปคนเดิมนั่นแหละ
อืมเหมือนเราต้องเล่นซับซ้อนใน
ใช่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 มันซ้อนเพราะว่าอโปที่เขาเป็นเพศชายอะไรเงี้ยพอแปลงมาเป็นแบบอโปแบบที่เป็น trans แล้วอะไรเงี้ยอโปที่เป็น trans อะเขาก็มีเป้าหมายเดียวคือการแก้แค้นอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมันมีในเรื่องของความรักเข้ามาอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากให้แบบแยกเพศแยกอะไรแล้วเพราะสำหรับน้ำตาลอะความรักสุดท้ายก็ยังสวยงามเสมออะไรเงี้ยโดยที่มีน้ำตาลกับฟิล์ม สื่อสารผ่านสองตัวละครนี้ออกมา
อืมเพราะว่าในเรื่อง เท่าที่ดูอ่ะเขาไม่ได้บ่งบอกว่าเขาบ่งบอกว่าการแปลงของเรามันมาจากความแค้นไม่ได้มาจากว่าตัวตนเขาอยากที่จะเปลี่ยน
ไม่ได้มาจาก
ใช่
เออซึ่งมันยากเหมือนกันนะน้ำตาลเพราะว่ามันเท่ากับว่าตัวตนที่เขาวางไว้มันเป็น
ใช่
เพศหนึ่งถูกไหม
ใช่
ก็น่าสนใจที่มันจะมาเปลี่ยนเพราะความรัก
ใช่
อืม
ก็มันก็จะเป็นในเรื่องของพอเขาเปลี่ยนมาเป็นความรักจากความแค้นอะไรเงี้ย กายภาพที่เขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อืม
วิธีการต่างๆในการแสดงออกถึงความรักอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง สำหรับน้ำตาลมันก็คือการเหมือนแบบ ความรักของคนสองคนอ่ะมันตั้งด้วยความรู้สึกดีๆของคนสองคนก่อนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นสิ่งที่มันจะตามมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยน้ำตาลก็มองว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแต่ว่าถามว่าตื่นเต้นไหมมันก็ตื่นเต้นในเรื่องของแบบแฟนๆ GL เนาะแบบว่า จะเปิดรับมุมใหม่ๆแบบนี้ไหมแต่ในฐานะนักแสดงเราทั้งสองคนแบบยินดีมากๆที่จะได้รับบทบาทนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันนี้น้ำตาลยังไม่ได้เข้ามาใน community GL อะไรเงี้ยแล้วเราได้เล่นบทบาทนี้มันก็ยังมันเป็นอะไรที่ท้าทายของเราทั้งสองคนอยู่แล้ว
อ่ะ อย่างส่วนของตัว ฟิล์มอะค่ะ ของพี่น้ำตาลฐานะของเรามันมีความท้าทายยังไงบ้าง
ของฟิล์มถ้าณตอนนี้นะคะ ถ้าเป็น character คร่าวๆนะตอนนี้ฟิล์มว่าความท้าทายของฟิล์มน่าจะเป็นการเล่นให้ต่างจากบทก่อนๆเพราะว่าตอนนี้ตัวปอป่านเองยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นน่าสนใจหรือว่าดึงดูดอะไรมาก ถ้า character เบื้องต้นตอนนี้นะคะ
แต่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหา
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ต้องหา way ที่จะเล่นอะไร
ใช่แต่ว่าด้วย เนื้อเรื่องแล้วก็ background ตัวละครที่จะนำพาไปให้ถึงให้เห็นความเข้มข้นความดราม่าของเรื่องนี้มันก็คงเป็นในวันที่ปอป่านรู้ความจริงว่าโปเป็นใครนั่นแหละ
เออ
เราสองคนมาเจอกันไม่เคยเจออะไรง่ายๆเลยเนาะ
เคยถามไหมเอ๊ะหนูทำไม
ต้องมีโจทย์ยากทำไมต้องมีโจทย์ยากให้คนใดคนหนึ่ง
โอ๊ยตอน
เลย
ฟิล์มมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะในฐานะนักแสดงที่เราจะได้ท้าทายอาชีพของตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็โอกาสที่ดีมากๆเลย
ถูกต้อง ใช่
หนึ่งความท้าทายในเรื่องนี้คือคุณจูเนียร์
ถูกต้อง
ยังไงคะ ต้องถามน้องฟิล์มแล้วแหละ
ไม่ตอนแรกฟิล์มก็คิดไว้เหมือนกัน
ว่าการที่ เป็นพี่น้ำตาลและมีพี่จูมาอีก
หนักเลยทีนี้
อ๋อหนักเลยฟิล์ม
สบายเลยฟิล์มไม่ต้องพูดอะไรเลย
เพราะว่าเราพูดไม่ทัน
ฟิล์มพูดไม่ทันหาช่องไม่ถูก
ตอนเห็นชื่อฟิล์มรู้สึกไงอะพอเห็นชื่ออ่ะพี่น้ำตาลอ่ะสบายละอ่ะฟิล์มรับมือได้ละแต่ตอนนี้เป็นแบบ double อ่ะ
ฟิล์มดีใจมากเลยนะคะที่เป็นพี่จูเนียร์เพราะว่าเราก็ได้ยินชื่อเสียงเรื่องการ
เกียรติศัพท์
กิตติศัพท์เรื่องความสามารถในการแสดงใช่ในความสามารถในการแสดงทักษะการแสดงไงค่ะก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะที่มี
ความสามารถในการแสดง
cast รวมกันเหมือนกัน
แต่เขามีกิตติศัพท์ด้านอื่นไหมไง
เยอะเลยแหละโห
โอ้เราก็ไม่ ได้เลยไม่ช่วยใครเลยก็คือใส่เลย
คือเอาจริงๆนะรู้ว่ากิตติศัพท์เขาด้านอื่นๆเนี่ยมันแฟตอยู่แล้วแหละ
เออ
แต่ว่าก่อนที่อะไรนะ
แฟดเลยเหรอ
โอ้โห
พี่จูจูอะ
ฝีปากเขาว่าที่หนึ่งโนหนึ่งเวลาเขาถ่ายรายการเนี่ยเขาจะเป็นความสนุกความบันเทิงไม่ได้ต่างจากพี่เท่าไหร่
พี่จูจูจริงเหรอ อ่าใช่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 
เออ
ก็ถือว่ามีความเป็นฝาแฝดกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตอนที่น้ำตาลจะเลือก cast เนี่ยพูดตรงๆว่าน้ำตาลขอผู้ใหญ่เลยว่าน้ำตาลขอเป็นคนเลือกเองกับ cast นี้เพราะว่าเราต้องเป็นคนคนเดียวกัน
อืม เออ
น้ำตาลอยากได้คนที่มีฝีมือทางด้านการแสดงมากจริงๆแหละแล้วก็ปรึกษาฟิล์มปรึกษาพี่ๆพี่เติ้ลพุ่มกับปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน GMMTV อะไรเงี้ยว่าจะเป็นใครดีอะไรเงี้ย
เขารู้ไหมว่าเราเป็นคนให้โอกาสเลือกเขาเข้ามาเนี่ย
เออ เมื่อกี้บอกเขาเปล่าเมื่อกี้เราบอกเขาเปล่า
เขารู้แต่หนูว่าขอบคุณเขาเพราะว่าคิวเขาก็ยุ่งไงเนอะแม่ก็แบบได้รับเกียรติอะไรเงี้ย
ใช่คิวเขาก็แน่นเหมือนกัน
เออ
มาจากเขา
แต่เราพร้อมปกป้องน้องฟิล์มไหมกับการที่มีจูเนียร์เข้ามา
ใครปกป้องคะเราเหรอ
น้ำตาล
อ๋อปกป้องฟิล์มจากจูจูพี่จูจู
ปกป้องฟิล์มจากตัวหนูเองดีกว่า
โอ้ยไม่แต่อ๋อฟิล์มจำได้แล้วฟิล์มขอความช่วยเหลือจากพี่บ่อยมากเลย
อ๋อใช่เพราะว่าจูชอบแกล้ง
เวลา เวลาพี่จูจูใช่พี่
ใช่ใช่หนูก็จะคอยปกป้องน้องแต่ไม่เป็นไรเลยยังมีน้องมิ้นเลยยังมีน้องอ้ายอีกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งนักแสดงเรื่องนี้น้ำตาลบอกเลยว่าคัดมาแล้ว เพราะว่าตัวบทน้องอ้ายเองอ่ะก็เป็นตัวละครที่ยากมากๆเหมือนกัน ซึ่งในบ้าน GMMTV นะอ้ายเขาก็มีมงกุฎในด้านของการแสดงอยู่ค่อนข้าง tier บน แล้วเรารู้สึกว่าต้องเป็นอ้ายเท่านั้น
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าต้องสนุกแน่เลยตอนเล่น
เออ
แต่ละคนเนาะมี
ใช่
story
ใช่
อ่ะฟิล์มรับไหวไหมคะแต่ละคนโหเขามีมงนะแต่ละคนไม่ธรรมดานะ
พี่ฟิล์มเปลี่ยนไปแล้ว
เอาเหรอ
ฟิล์มโตแล้ว
ฟิล์มก็เล่น
อ่ะฟิล์มมา
ฟิล์มก็สังคมหล่อหลอมฟิล์มก็เล่นกับเขาเลยครับ
เขา turn แล้วพี่
ใช่ในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้แล้วก็เข้าร่วมเลย
ถูกต้อง
เออ
แล้วเขาไปเป็นเรื่องนี้มาแบมบี้เกิร์รูเขา turn แล้ว
โอ้พี่ไม่อยากให้พูดเลย
อุ้ยโชว์ ออกมาโชว์ออกมา
คืออะไรพี่
โชว์ออกมา
โชว์อะไร
เดี๋ยวนี้มีเท้าเอวใส่แล้วนะเดี๋ยวนี้เขามีเท้าเอวใส่แล้วนะ
เด้งเก้งเขาสู้
เออ
สู้
บางทีก็นั่งคิดแล้วก็มองว่าแบบ ไม่น่าสอนฟิล์มให้เป็นคนอย่างนี้เลยอะอยากให้
ไม่คือ
ผิดที่เรา
พี่เขาชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรสาวพี่เขาชอบเล้าอ่ะ <laughs> ชอบเร้าเส้นเรา
เอาเรา
แต่ดีหนูชอบ
แล้วเรา
เราเส้นอะไรอย่างเงี้ย
lively หนูชอบความเป็นแบบนี้ของฟิล์ม
เออเขาเราเส้นเราอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเออเรายอมไม่ได้นะ
เส้น เยอะเยอะเยอะเขาชอบ
เออเยอะเยอะ
feel ไปเล่นกับคนอื่นก็เดี๋ยวแฟนพี่ก็หึงหรอกนี่
เออ
เขาไม่ได้ชอบเราเส้นเราเขาชอบเราพูดไปดิ เราเล่น
อ่ะพูดเรื่องนี้เมื่อกี้เอมมี่บอนนี่
ค่ะ
เธอรู้ยังน้ำตาลเธอรู้ยัง
รู้แล้วเขาฮือฮากันทั้งหลังเวทีอ่ะแบบ
เออนี่เธอรู้หรือยัง
ฟิล์มมาเออเออเดเด
เออเออ
เดเดอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ก็
เออ
แล้วไหมพี่
ปล่อยให้ไปเจอแบบโลกกว้างบ้าง
เออ
ปล่อยให้ไปมีรสชาติเคมีใหม่ๆบ้าง
เออ
แต่สุดท้ายก็คิดถึงเราอยู่ดี
เอ
โอ้เราก็มั่นใจตรงนี้เลย
อ
มันอยู่แล้วมันไม่มั่นใจมันนา เป็น feel นั้น
มีฝากอะไรถึงเอมมี่ไหม
ฝากดูแลแฟนพี่ด้วย
โอ้
แฟนในเรื่อง
อ่า
แฟนเก่า
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แฟนเก่าเกิร์ลรูขายไปเลยครับเกิร์ลรูกดหลักห้ามรักเธอนะคะปีหน้าได้ดูแน่นอน
เออ
แฟนเก่าปริมแบมบี้
เป็นเก่าอีกอะ พี่
ไม่จบหรอกวันนี้
มาอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
ไปอะไรนะจะซีเกมอ่ะ
อ๋อ
เขาเปิดตัวแล้ว Friend of Sea Game
Friend of the Game
เป็นยังไง
เรามันยังไง
เราแข็งแรงบึกบึนเราเป็น
เออ ได้
กีฬาประเภทอะไรเนี่ย
เราเข้าไป
เป็นกองเชียร์ไม่ได้หรอ
เอาไปกองเชียร์
กองเชียร์ถนัดเชียร์มากกว่า
เหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในความยิ่งใหญ่ของมหกรรมครั้งนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ไปฟิล์ม
อ้าว
อยากไปเชียร์ไหมเชียร์ผู้เชียร์ลีดเดอร์
ไป เชียร์พี่จะไปเชียร์
ยังไงฟิล์มเพราะว่าแบบโหเป็นมหกรรมกีฬาของแบบเชียร์เลยแล้ว
โอ้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะก็ไม่เคยเหมือนกันที่ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
นี่เป็นโอกาสที่ดีเพราะหนูเนี่ยเคยมีความตั้งใจว่าจะพาฟิล์มอะไปเชียร์ฟุตบอล
ค่ะ ยังไง ว่า นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ
เอ้ย
แล้วนึกออกปะว่าไม่ใช่แค่ฟุตบอลเรายังมีอีกหลากหลายกีฬามาก
เออ
และจะได้เห็นแบบ
ยังไง
ความรู้สึกที่แบบได้เชียร์
อ่า
ชาติไทยอะ
เออ
ได้เฮพร้อมกันอะคนไทยทั้งประเทศนึกออกปะพูดแล้วขนลุกจริงๆ ฟิล์ม
ครับ
คือพี่อ่ะเคยไปดูพี่ชายแข่งบอลใช่ไหมถ้าสมมติแข่งเป็นลีกแบบแต่ละทีมอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะ
อือหือ
แต่พอว่าแข่งเป็นชาติอ่ะ ขนลุก
ใช่ไหมล่ะ
กระหึ่มราชมัง
มา
นี่ความรู้สึกที่อยากจะให้ แฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะคะมาร่วมเชียร์ประเทศไทยเชียร์นักกีฬาไทยให้กำลังใจเพราะว่านักกีฬาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
นี่
แล้วฟิล์มอะคะ เตรียมงาน เขาเพราะเขาอะผ่านการไปเชียร์ฟุตบอลมาหลายรอบแล้วเราเคยผ่านกัน
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมมากพร้อมมากแค่ไปกับพี่ก็พร้อมเสมอ
เออ
เฮ้ยจบแล้วอ่ะ
เรารู้หรือเปล่าว่าพี่เขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเออ
เห็นไหมล่ะ รู้พี่ต้นนฤบดินทร์เขาคุยโมทุกวง
เออเห็นไหม feel นั้นเดี๋ยวจะพาน้องไปเชียร์ค่ะ
เอออ่ะบอกได้เลยว่า สนามกีฬาเจอกันแน่
สนั่นแน่นอนฝากคนไทยทุกๆคนด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าบางทีนะ
เอานี้ก่อนนะคะ
ต้องนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนนะ
รอคนถ่ายเผื่อด้วยนะ ถ่ายเผื่อด้วยนะติด
อีกทีนะอีกทีนะ 1 2 3มา
เรียกให้เดี๋ยวเรียกให้ เดี๋ยวอินเสิร์ต
ขอแนวตั้งนิดนึง1 2 3
เธอ
รักของเธอ
เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
วิดีโอนะคะ
ขอฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งขวาฝั่งขวา วิดีโอค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะกล้องนี้ภาพนิ่งจ้าภาพนิ่งนะคะภาพนิ่ง รูปจ้าภาพนิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
วิดีโอหน่อยค่ะทำท่าเวทมนต์หน่อย
มันกึกกึ๋ย
โอเค ขอบคุณค่ะ พี่น้ำตาลเดินทะลุไปเลยครับ
ครับ
ขอนิดเดียวขอนิดเดียวมาโอเคเนี่ย